สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้น้องเมย์
น้องมิกจะมารีวิวอะไรครับ
รีวิวลูกอมมีไฟ
แกะถุงพลาสติกก่อนครับค่อยๆแกะนะครับ
เฮ้ย
อ้าว ค่อยๆแกะนะครับ เสียบรูมันไว้ครับ แล้วเราก็ดึงตรงที่พลาสติกที่กันถ่านออกครับ ดึงได้ไหมครับ
ดึงได้ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ ผู้ชมนี่ครับ
นี่อู้ไฟสวยมากเลยครับน้องมิกซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
รู้จักร้านเมื่อกี้นี้
ร้าน อันละกี่บาทครับเนี่ย
5 บาท
5 บาทไม่แพงเลยมีไฟด้วยเป็นลูกอมได้ด้วย อ๋อเป็นร้านค้าแถวบ้านเหรอครับ เจ๋งมากเลยครับน้องมิก น้องมิกอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมครับ
เพราะว่าอันนี้มันมีไฟสามารถมองเห็นได้ตอนเมื่อตอนเช้าจริงน้องบีม
โอ้น้องมิกอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมีไฟด้วยเจ๋งไหมครับ เจ๋งมากเลยวันนี้น้องมิกก็ขอจบคลิปสั้นๆในการรีวิวลูกอมมีไฟแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม